สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยวมื้อนี้มาเบิง บักทุเรียนแม่ตู้นะคะ ที่แม่ตู้ปลูกไว้นะคะ มันกะ ตั้งแต่หน้าฮ้อน ที่แม่ตู้ปลูกนะคะ เป็นความประทับจืดมากเลยทุกคน แต่แม่ตู้รู้สึกว่า อะไรล่ะอันนี้ ไว้นี่ก่อน ซึ่งแม่ตู้รู้สึกว่าใบเธอจะเหมือนกับมันจะใหม่ๆค่ะทุกคน แม่ตู้ก็ต้องไปหาวิธีการที่จะแก้บ่ให้ใบมันไหม้เนาะบัก มังคุดกับไหม้เดี๋ยวมื้อหลังแม่ตู้สิเอาบักมังคุดมาให้เบิ่งนะคะตอนนี้ก็คือเบิ่ง บักทุเรียนไปก่อนแม่ตู้ภูมิใจนำเสนอมากเลยมันขึ้น2ต้นนะคะตัวหนึ่งมันตายคือเหมือนแสงมันบ่ฟอละโตมันจะเอี่ยวเอี่ยวเอี่ยวไปอีกข้างหนึ่งมันก็เลยหักไปเลยอ่ะ แม่ตู้ก็เลยอ่ะตัดใจ ก็เลยเหลืออยู่ต้นหนึ่งนะคะ นี่ค่ะบักทุเรียนแม่ตู้แต่ว่าใบเธอแตกดีมากเลยค่ะทุกคน ใบอ่อนๆมันเนี่ยตรงนี้เห็นไหม ตรงนี้จะ ประคบประงมเอาเนี่ยใบมันจะแตกดีมากเลยทุกคน มันจะค่อยแตกออกมา ยอดคือกันนะคะเนี่ย ยอดกระแตกค่ะนี่ ซึ่งแม่ตู้กะ <laughs> ประทับจืดนะคะเพียงแต่ว่าแม่ตู้สิเฮ็ดจังใดดีใบจังจะบ่ไหม้นะทุกคนเนี่ยเบิ่งดูใบมันไหม้แบบเนี่ย หรือว่าแม่ตู้เอาไว้ใกล้กระจกเกินไปหรือเปล่านะคะ เนี่ยแม่ตู้ประคบประงมมาตั้งแต่หน้าฮ้อน ปีที่แล้วนะคะ เดี๋ยวมื้อนี้แม่ตู้สิมาปลูกอีกต้นหนึ่ง คือว่าต้นนี้กะ ลงกระถางไปแล้วนะคะลงกระถางไปแล้ว มื้อนี้แม่ตู้ก็สิมาปลูกอีกรอบนึง เนี่ย ภูมิใจนำเสนอมาเดี๋ยวมาปลูกกัน เอาไว้ตรงนี้ นี่ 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 เดี๋ยว นี่ค่ะทุกคน จ้าทุกคนตอนนี้เฮากลับมาปลูกกันนะคะเนี่ยเพราะว่าแม่ตู้กับยานมันเป็นแนวใหม่เนาะแต่ว่าใบมันออกมาอยู่เลยดอกนี่อันต้นนี้ นี่แม่ตู้เอาไข่มาใส่ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล <laughs> จะผิดหรือถือกลับไปเบิ่งอัน คนที่เพิ่นไอ้ปลูกบักทุหลอกทุเรียนเนาะคะ ว่ามันสิเป็นทรงไหนเนาะ นี่ นี่จ้ะนี่ เดี๋ยวแม่ตู้จะให้เบิ่งนะคะว่าไอ้ที่แม่ตู้เพาะไว้น่ะ นี่จ้ะทุกคน นี่ มันงอกเหรอเห็นไหม นะคะ ตัวนี้มันคือบ่งอกบ่นี่ทุกคน อีกอันนึงมันบ่งอกแหม นี่ตัวนี้มันงอกแล้วนี่เห็นบ่ นี่ แม่ตู้จะปลูกมันนะคะ แต่ว่าจะเอาน้ำใส่ก่อนเนาะ ซึ่งแม่ตู้เอาน้ำมาแล้วหดให้มันอันนี้ก่อน นี่ นี่ แม่ตู้อยากปลูกไว้เนาะตอนนี้กำลังสิเพาะบักละมุดกับบักซีดาก็ยังบ่ประสบผลสำเร็จนะทุกคน คือว่าอยากให้มันเกิดคักๆอ่ะ นี่จ้ะ ตรงนี้ก็คือหากเพิ่นนะคะ ทุกคนนั่นเนี่ยหากเพิ่นอันนี้ดใบมันว่าซั่นแม่ตู้ก็สิเอาลงแบบนี้นะคะ นี่คือรากเขา จะผิดหรือถูกก็อีกเรื่องนึง <laughs> แม่ตู้ไปเบิ่งนำเขามา <laughs> นี่จ้ะ อ่ะ นี่ ย่างอันนี้มันบ่เกิดจ้ะทุกคน มันบ่ทันได้ออกมาเดี๋ยวแม่ตู้จะไปขูดใหม่ ปกติเธอสิออกมาเนาะ นี่จ้ะทุกคน เดี๋ยวจังมาเบิ่งกันต่อเนาะว่าสิเป็นทรงใด ซึ่งแม่ตู้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า เธอจะเกิดน่ะ ต้องเอาไปไว้ใกล้ๆกับไอ้หน้าต่างเนาะ โอเคจ้ะทุกคน นี่ละบักทุเรียนของแม่ตู้นะคะ เดี๋ยวมาพบมาพ้อกันใหม่เนาะ เดี๋ยวคลิปมันสิยาวโพด <laughs> ตะปันทันกับยาวอะยะเลย <laughs> เดี๋ยวจะมาพ้อกันใหม่จ้ะทุกคน เดี๋ยวแม่ตู้ถอดถุงมือกัน นี่ เดี๋ยวหดน้ำจักน้อยอีกจักรอบนึง บักทุเรียนก็ไปถามหมอทุเรียนด้วยค่ะทุกคนบ้านอ้นรณฤทธิ์นะคะ ลองเข้าไปเบิ่งเนาะ โอเคจ้ะ